อัยการคดีอาญาทุจริตภาคเก้าฟ้องตำรวจจังหวัดพัทลุงเจ็ดนายและพลเรือนหนึ่งคนนะคะชุดจับกุมรีดทรัพย์จรวดหลานชายของอัยการบอยที่เชื่อมโยงกับคดีจับกุมแป้งนาโหนดโดยจำเลยทั้งหมดนั้นขอต่อสู้คดีค่ะขณะที่ศาลนั้นนัดสอบคำให้การในวันที่สิบมกราคมค่ะ นายนาเคนรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเปิดเผยว่าตามที่สำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีปราบปรามการทุจริตหนึ่งสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาคเก้าได้รับสำนวนการสอบสวนคดีที่กล่าวหาตำรวจเจ็ดนายสังกัดตำรวจภูธรภาคเก้าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบรวมทั้งกล่าวหานายอัมพรนวลศรีพลเรือนที่เป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานในการกระทำความผิด คดีนี้อัยการพิจารณาแล้วมีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งหมดโดยในการสอบคำให้การในชั้นศาลจำเลยทั้งแปดคนนั้นปฏิเสธข้อกล่าวหาโดยขอต่อสู้คดีค่ะ ศาลอาญาจึงมีคำสั่งให้เลื่อนสอบคำให้การจำเลยเป็นวันที่สิบมกราคมปีหน้าและมีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยทั้งแปดคนในระหว่างการพิจารณาคดีของศาล สำหรับจำเลยทั้งแปดคนเป็นชุดจับกุมนายสิทธิเดชทรงเดชะหรือจรวดหลานชายอัยการบอยที่ถูกอ้างว่าเกี่ยวข้องกับนายชาวลิตทองด้วงหรือแป้งนาโหนดผู้ต้องขังที่หลบหนีออกจากโรงพยาบาลเมื่อกลางดึกในช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ